แล้วผมว่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าไอ้ปัญหาที่อยู่ในบ้านเรา เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยฟังเด็กหรอกคือเด็กเขาก็มีไอเดียเยอะแต่ไม่มีไม่มีช่องทางที่ให้สื่อสารกันเนี่ยหน้ากันถูกไหมแล้วความดิจิตอลสุดท้ายก็จะดึงแต่คนที่เห็นมันเหมือนกันไปอยู่ด้วยกันเหมือน echo chamber แต่ถ้าเกิดเรามาเจอกัน แล้วก็เชื่อว่าอนาคตก็อาจจะไม่ต้องมามาที่การนี้ได้ไปแยกตามเขตไปอะไรกับมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า ไอ้ผู้บริหารหรือว่านักการเมืองสมมติผมเป็นนักการเมืองนะจริงแล้วหน้าที่เราคือรับใช้พวกเราแหละ มันไม่ได้มีอะไรคือต้องเจอต้องคุยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนได้แล้วก็แนะนำได้ผมมันคงไม่ไกลละผมมันแก่ละอย่างพวกน้องเขาต้องเดินยาวอีกยาวไกลก็ขอให้บ่มประสบการณ์ความรู้แล้วก็ร่วมกันเพื่อทำให้เมืองนี้มันเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณอาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับผู้ครับผม
เดี๋ยวต้องขอเด็กอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูน้องที่สวนลุมนิดนึง
ครับก็เดี๋ยวท่านอื่นๆนะครับ ถ้าอยากร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือว่าร่วม reflect เพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีประเด็นอะไรเชิญนะครับ ก็ทางพี่สานนท์นะครับ ขึ้นมาช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็แนวทาง
ก็วันนี้บรรยากาศแปลกไปหน่อยใครเพิ่งเคยเข้ามาที่สภาครั้งนี้บ้างครับครั้งแรกขอขอมือหน่อยครับ นี่ครั้งแรกของผมคนคนนี้เหมือนกันนะอาจจะ รวบรวมคนในวงกว้างขึ้นแล้วก็ทำไงให้ขยายขอบเขต แล้วก็สภาเมืองคืออะไรครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าเร็วๆนะครับผมก็ตั้งคำถามนี้ตอนเข้ามาเหมือนกันว่าเออแล้วที่เราคิดมันถูกเข้ามามิถุนายนสิงหาคมก็มีฟอรัมครับที่ระดมความคิดเห็น ของน้องๆสภาเด็กเยาวชนซึ่งรวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าองค์กรที่เข้ามามีส่วนร่วม พอจากที่สภาที่นี่แหละแต่ว่าใช้ชั้นล่างครับก็ระดมความคิดเห็นว่าแล้วเป็นแบบ formal แล้วที่สภาเด็กเยาวชนแล้วเขาอยากได้พื้นที่ที่มันไม่ต้องเขาเป็น individual คนหนึ่งเลยแล้วจะมาได้ไหม ก็เลยมาเออเราน่าจะมีพื้นที่ที่มันมีบ่อยหน่อย เราก็เลยพยายามออกแบบว่าเออไอเดียว่าเออสภาคนรุ่นใหม่คงเป็นพื้นที่ทั้งออฟไลน์แบบนี้มีกลไกที่เป็นองค์กรภายนอกร่วมกับทางกทมเนี่ยก็จะร่วมกับทางสำนักวัฒนธรรมท่องเที่ยวกีฬา ร่วมกับกลุ่มภาคีพี่เลี้ยงที่วันนี้มาเป็น ของเอ่อทางหลายๆประเทศใช้สามสิบมี คนที่อยู่นอกเขตของภูมิลำเนาออกไปแต่ขอให้คุณมีความเขาเรียกว่ามีความเป็นเจ้าของแล้วใครก็เป็นสภาเมืองคนรุ่นใหม่ได้ทั้งนั้นครับแล้วก็สามารถเข้ามาได้คำถามคือแล้วจะเข้ายังไงเนี่ยน้องๆมีการบ้านทำการบ้านมาเบื้องต้นด้วยนะครับต่อบางคนบอกว่า มีไอเดียแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าสำเร็จการศึกษาความเหลื่อมล้ำต่างๆสุขภาพก็ อันนี้ก็เป็นลูปจริงๆแล้วมันก็เป็นลูปของเฉยๆหรือทดลองมาแล้วก็เข้ามาได้เลยครับเป็น Open Call เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับทุกที่ก็จะสามารถเอาไอเดียที่เสนอเข้ามาเนี่ยไปทดลองได้วันนี้เดี๋ยวลองลองฟังนะครับวันนี้มีสามไอเดียเท่านั้นเองแล้วก็ แล้วถ้าใครอยากวันนี้ฟังแล้วโหคันมากรู้สึกแบบโหไอเดียใช่ไหมครับ ถ้าขออนุญาต ผู้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับองค์การ Youth in Charge นะครับ Black Box แล้วก็กลุ่มคือใครที่อยากจะ เสนอไอเดียนะครับก็สแกนลิงก์มา pitch ในเวทีในสภาแบบนี้นะครับให้กับผู้บริหารเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะผิดจะดีหรือไม่ดี ที่เราอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เป็นครั้งแรกผมก็ลองผิดลองถูกกับทุกท่านนะครับดีนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ศานนท์มากนะ เดี๋ยวเข้าด้วยครับโอเค ครับเดี๋ยวเป็นเซลฟี่สองช็อตก็ได้ครับตรงกลางช็อตหนึ่งแล้วเดี๋ยวขยับไปด้านซ้ายช็อตหนึ่งนะครับ สภาเมืองคนรุ่นใหม่เฮ้ โอเคขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ได้ทั้งสองส่วนเช่นเดียวกันเนาะก็สามารถติดตามได้นะครับในเพจหลังจากนี้ครับผม
นะจบหมอมาจากโรมาเนียแล้วก็แบบชอบแก้ปัญหานะคะ ชอบแกล้งคนอื่นชอบเรื่องนะเออคืออยากกลับไทยมาเนี่ยเพื่อขับเคลื่อน เอส ดี จี แล้วก็ เอส ดี จี ประเทศเนี่ยทำไมมันถึงเป็นไซโลนะคะ เราจะแก้ปัญหายังไง ในช่วงโควิดช่วงหนึ่งก็คือปีกว่าเลยทีเดียวเพราะเป็นวิกฤตวันนั้นก็เลยช่วย ก็ในตอนนั้นเนี่ยเราใช้ไลน์กันเนาะ แล้วเราก็ตั้งกลุ่มไลน์กันหลายกลุ่มมาก ทาดาอันนี้มีอีกตั้งเยอะนะคะที่แบบเดียวนะ คือเราอยากให้เห็นว่า stakeholder ทั้งหมดเนี่ยโบนัสแบ่งเป็น เก้า คนเนาะจากประสบการณ์ที่แบบไปสืบ literate citizen เช่นแบบอ่านออกเขียนได้อยากจะอาสา แต่ยังไม่ active นะเขาไม่รู้จะช่วยตรงไหนแล้วก็ไม่รู้จักใครนะคะ สะท้อนเฉยๆเนาะส่วนเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยจริงๆก็ทำเยอะมากนะขับเคลื่อนนโยบายเยอะมากแต่ว่าเขาเขาไม่สามารถมีช่องทางที่แบบสื่อสารไปแบบภาษาทั่วไปอ่ะอยู่ดีๆจะเอาแบบสรุปประชุมไปแปะทั้งที่มันเป็นดีมากแต่มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคนเขาอ่านไม่รู้เรื่อง แล้วก็อาจจะรู้สึกเสียกำลังใจได้ มันควรจะสามารถให้ active citizen เข้าไปมีส่วนร่วมได้ แต่คนทุก แล้วแล้วบางโปรเจกต์ของกทมมันแบบต้องการเอ่อ อนุมัติงบด้วยที่ลีดเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้คือให้ visionary guidance ก็คือว่าบอกวิสัยได้เลยค่ะ บางคนเขาชอบเป็นสาย support ไงโอเค ทีนี้ตอนจบตอนนี้เรากำลังพัฒนา Wiki Bangkok นะคะ สุดท้ายฟองดูที่สำเร็จตอนนี้ใน Discord ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมี ใน Discord ตอนนี้เข้าไปดูได้เลยนะคะ จบแล้วจบแล้ว
ครับเจ็ดนาทีเหมือนกันนะทำไมโบนัสถึงดังเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับ ก็อยากให้แบบว่า
เด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครนะคะ พวกเราสองคนค่ะเป็นเด็กคนหนึ่งจากโครงการเล็กๆค่ะ ที่เราคิดว่าเฮ้ยทำไมโรงเรียนเยาวชนทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงโครงการโดยรวมค่ะ วันนี้เราอยากพาทุกคนมาย้อนเวลาก่อนว่าลุยเปิดเฟซเปิด Instagram ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนประเทศไทย ข่าวการล่วงละเมิดทางเพศบ้าง ข่าวซึมเศร้าบ้าง บ้าง ข่าวผู้ปกครองบ้าง เอ๊ะ เราทำไมโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มันถึงยังไม่ปลอดภัย
ง่ายที่สุดค่ะ เรา search เข้าไปในเว็บของคุณชัชชาตินะคะ มีตั้ง สามสิบเอ็ด นโยบายเรียนดีค่ะ สามสิบเอ็ด นโยบายเรียนดีนี้นะคะ จริงๆที่มันครอบคลุมทั้งครู stakeholder อื่นๆ รวมถึงตัวนักเรียนเอง แต่ว่าพอมา งเกตดูดีได้ว่าทุกอย่างทุกเสียงที่เพื่อนๆส่งต่อให้ทางกรุงเทพมหานครรวมถึง connect กับคุณครูและโรงเรียนนะคะ จะเกิด progress แล้วก็จะพัฒนาไปในทิศทางดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราไม่ได้ทำงานแค่พวกเราสองคนหรือว่าเพื่อนๆกลุ่มเล็กๆแน่นอน แน่นอนว่าเราอยากมี partnership ที่มาร่วมมือกับเรานะคะ มีใครกันบ้างค่ะอย่างแรกเลยก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะ เอ็น จี โอ หรือหลายๆท่านวันนี้ที่ให้เกียรติมาฟังพวกเรา present นโยบายสำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราจำเป็นจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ส่วนของเขตพื้นที่ในเมืองก่อน ซึ่งตอนนี้ค่ะพวกเราร่วมงานกับยูนิเซฟประเทศไทย ซึ่งเรามีเครือข่ายคณะกรรมการที่ปรึกษาเยาวชน เราเลยกำลังอยู่ในระหว่างการคุยกับเพื่อนๆค่ะว่าจะทำที่ไหนก็คือจะขึ้นอยู่กับเครือข่ายเยาวชนเพื่อนๆด้วยกันเองก่อนค่ะ อันดับที่หนึ่งแล้วก็อันดับที่สองก็คือว่าการขับเคลื่อนที่ก็อาจปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะถูกละเลย แล้วก็เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่งผลระยะยาวมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะแก้ยากในที่สุดค่ะ คิดว่าช่องทางการร้องเรียนปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ค่ะ
เพชรนะคะจากเป็นผู้แทนจากสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครนะคะ ก็ยินดีนะคะที่น้องๆซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่มีความสามารถแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับทางการบริหารงานของกรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนที่น้องนะคะได้ให้ข้อเสนอแนะมาในส่วนของเราเนี่ยก็มีการดำเนินการบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของคณะกรรมการสภานักเรียนของเรา ซึ่งมีการประชุมกันอยู่นะคะ ประชุมกันอยู่แล้วก็มีการดำเนินการขับเคลื่อนในโรงเรียน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของโรงเรียนนะคะ ส่วนในเรื่องข้อเสนอแนะตรงนี้เรามีการเข้าไปที่ Toffee From You ซึ่งตอนนี้เราก็ พอน้องส่งข้อมูลมาตรงนี้นะคะ ข้อมูลตรงนี้ก็จะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาได้นะคะ น้องๆของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นและให้เรื่องทางกรุงเทพมหานครนะคะ มีความยินดีนะคะที่จะให้ ข้ออะไรข้อแก้ไขในสิ่งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ ภายใต้การดำเนินงานของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โปรแกรม Toffee From You ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยเผื่อ matching ได้เลยว่ามี น้องๆสภาเขตไหนอยาก เริ่มต้นอะไรอย่างนี้ครับ
โอเค ของทางสภาเด็กเยาวชนมี
ผมเล็งเห็นไปไกลกว่า ตรงนี้อีกนิดนึงไม่รู้ว่าจะเป็นการเพิ่มเป้าหมายไปด้วยไหมแต่ว่ามันก็อยู่ในแผนของกรุงเทพมหานครครับเรื่องการทำให้พื้นที่สถานศึกษาครับเป็นหับ ในการ ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันในพื้นที่ชุมเรียนแต่ว่า เชื่อมการทำงานกับคนในพื้นที่ครับอย่างชุมชนรอบข้างหรือเด็กนอกสถานศึกษาครับให้ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการ
นะครับผมก็คิดว่าเออมันเป็นพื้นที่สำคัญนะครับเพราะว่าในมุมหนึ่งที่ผู้ใหญ่ในโรงเรียนหรือว่าพวกเราที่ทำงานกันเนี่ยครับมุมที่ยากที่สุดก็คือการสื่อสารหรือการพูดคุยจูนเข้าไปหาน้องๆอะครับซึ่งอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมัน พอยสำคัญที่น้องกำลังทำก็คือเพิ่มพื้นที่สื่อสารที่พวกเราพวกเราคงต้องขอความช่วยเหลือด้วยเนาะในการที่ทีมนี้จะทำนะครับแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คงจะน่าจะเป็นงานที่ทางฝั่งของพวกเราครับคนผู้ใหญ่จะต้องไปช่วยกันในการที่จะทำงานกับโรงเรียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากทางกทมนะครับ จากองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับ ภาครัฐภาค
อยู่ที่สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมีเครือข่ายอยู่นนทบุรีอยู่นครปฐมอยู่ที่ภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็มีส่วนของกรุงเทพบางส่วนค่ะ
สภาเด็กเยาวชนเนาะที่คุณปู่ครับ ทีมนี้ยูนิเซฟอาจจะแล้วอยากได้พี่เลี้ยงที่นิด้า ก็มีทางพัฒนาการศึกษาหลายๆคณะครับช่วยได้
ขอบคุณมากค่ะ
เป็น node ที่เมื่อกี้ประเด็นคือพยายามถ้าจะให้มันเชื่อมกับชุมชนหรือประเด็นสาระอื่นๆด้วย เราคิดว่ามันสามารถเชื่อมเครือข่ายเข้าไปช่วยในประเด็น learning
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณยศพลนะครับจากทางบีพาร์คนะครับ มีทางท่านอื่นที่อยาก
ที่ไหนเราจะทำได้เพราะว่าจริงๆสถานศึกษาเราก็มี มีแผนที่จะทำเรื่องระบบรับที่ฟองดูหรือว่าทำระบบที่มันมากขึ้น ขอขออนุญาตรับแล้วก็ไปประชุมร่วมกันต่อเลยนะครับ
สังคมของเราอะค่ะเป็น social inclusive ก็คือทุกคนสามารถเข้าถึงตามสิทธิของตัวเองได้นะคะ ซึ่งการที่เราจะสร้างความเป็น in เอ่อ inclusive ก็บุคคลที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกาย ซึ่งจุดเริ่มต้นไม่ใช่เรามาสร้างตอนโตค่ะ แต่เราต้องสร้างพื้นที่ที่ดีให้กับเยาวชนตั้งแต่
ประชากรกรุงเทพนะครับ เราจึงเลือกกลุ่มเด็กนะครับมาเป็นกลุ่มเป้าหมายในการขับเคลื่อนนโยบาย
ครับจากปัญหาที่กล่าวมานะครับ ทางกลุ่มของเราเนี่ยจึงขอเสนอนโยบายลานเล่นเรียนรู้หรือ ลานชุมชนหรือ สวน สิบห้า นาทีที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ และเราจะจัดทำเมื่อเราได้งบประมาณจากกทมทำการต่อยอด นโยบายนี้จากโครงการ
เรามาดูแผนการขับเคลื่อนกันนะครับว่าทีมเรามีแผนการขับเคลื่อนยังไงบ้างนะครับเริ่มจากตอนแรกเลยครับเราต้องประเมินความต้องการจากการสแกนกระบวนการมีส่วนร่วมครับการรับฟังความคิดเห็นครับเพื่อร่วมกันออกแบบทางกายภาพนะครับและหลังจากนั้นนะครับทีมเราก็จะคือมีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับเพื่อให้ได้อุปกรณ์ซึ่งมีความปลอดภัยและเข้าถึงสำหรับการระดมทรัพยากรก็ประกอบด้วย เช่นปัจจัยทาง เงินหรือว่าสนับสนุนอย่างอื่น เช่นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมนะครับหลังจากนั้นเห็นว่าจากแผนการขับเคลื่อนของเราเนี่ยเราเน้นไปที่กระบวนการนิยามของการพัฒนาที่ยั่งยืนครับที่จะตอบว่าการการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือการตอบสนองต่อความต้องการอนาคตนะครับสุดท้ายก็จะสรุปว่าแก่นของนโยบายของเราคืออะไร เมืองกทมอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ
ก็จริงเป็นคำถามมากกว่าว่าอยากเอามาใช้อยากทดลองที่ไหนมีพื้นที่ที่รู้สึกว่าอยากเริ่มเลยไหม แล้วอยากให้ทางกทมทำอะไร ครับ
เขาเรียกอะไรครับ เจ้าของพื้นที่ครับ เนื่องจากว่าบางครั้งสวนสาธารณะเจ้าของพื้นที่ก็คือกทม
แล้วก็จริงๆเราอยากได้ส่วนช่วยของการโคการประชาสัมพันธ์นิดนึงด้วยค่ะ คือโดยปกติปัญหาที่เราเจอก็คือว่าโอเคเรามีงบประมาณลงมือทำเสร็จ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะพอขาดการประชาสัมพันธ์ออกไปอะค่ะยังไงแล้วออกมาทดลองนำร่องได้ไง ถ้าท่านเชื่อว่าถ้าสมมติว่าพื้นที่อะค่ะมีการออกมาใช้จริงทำงานจริงเนี่ยสุดท้ายมันก็จะขยาย
กับแนวคิดนะครับ ก็มีสองสามเรื่องที่อยากจะเสนอและคิดว่ากทมอาจจะสามารถร่วมกันทำได้ คืออันแรกคือการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานของสนามเด็กเล่นในกรุงเทพมหานคร และให้มันเป็นอยู่ใน ที โอ อาร์ ของการทำต่อจากนี้ว่าต้อง include เกณฑ์เหล่านี้ยังไงบ้างหลังจากที่ที่ได้มีการทดลองนี้นะครับ อันที่สองคือว่าปัจจุบันอย่างเมื่อกี้น้องได้พูดถึงว่ากรุงเทพมหานครมีโครงการเรื่องสวน สิบห้า นาทีด้วยหรือลานกีฬาในชุมชนด้วย ทีนี้ถ้าสามารถเอาเกณฑ์เหล่านี้ไป apply นะครับร่วมกันกับการขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้ แต่สำคัญเลยเรื่องตัวพื้นพื้นที่ทดลองว่ามันจะสามารถ scale up ยังไงในในมิติที่ครอบคลุมอย่างที่น้องต้องการ แล้วอยู่ในงบประมาณที่ที่เหมาะสม
เราอยากจะขับเคลื่อนเรื่องเล่นนะคะ เด็กทุกคนควรจะมีสิทธิ์สิทธิ์ทั้งในแง่ของเวลาที่จะได้เล่นนะคะ พื้นที่นะคะที่ปลอดภัย อุปกรณ์ข้าวของที่จะช่วยนะคะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ ทีนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่คิดนโยบายนี้ขึ้นมา เพราะว่ามัน inclusive ด้วยคือนึกถึงเด็กที่มีความแตกต่างหลากหลายด้วยนะคะ อยากจะมี เรียกได้ว่าเป็นเป็นเรื่องที่ฝากน้องๆไปไปไปลองคิดต่อนะคะ ในกทมเนี่ยเด็กๆในชุมชนเนี่ยชุมชนมีความหลากหลายสูงมาก รูปแบบการอยู่ของเขาน่าจะเป็นอย่างไร เด็กๆที่บ้านเขาเป็นชุมชนที่มีแต่น้ำคลำแล้วเขายังคงต้องเดินบนสะพานเข้าไปใน
ว่าตอนที่เราทำในชุมชนคลองเตยค่ะ แล้วก็เปิดพื้นที่เล่นแบบนี้เหมือนกัน ก็คือใกล้ชุมชนเด็กเดินเข้าถึงได้พ่อแม่เห็นว่าเด็กอยู่ตรงไหน อันนี้สำคัญมากถ้ายิ่งเป็นเด็กเล็กอะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะไว้ใจว่าลูกอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ส่วนอันที่สองอะค่ะการเล่นมันมีมันมีหลายแบบได้ เช่นเป็น free play ใช่ไหมคะ free play เนี่ยเด็กเล่นกับสถานที่ที่ปลอดภัยได้เลย ถ้าของเด็กเล็กอะค่ะมันก็จะมีตัวพัฒนาการของเด็กเช่น อี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เครื่องมือการเล่นอะไม่สำคัญเท่ากับผู้เล่นกับเด็ก
ถามว่าได้ยินหนแรกเมื่อไหร่จริงแล้ววันนั้นไปเยี่ยมท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ท่านก็เสนอว่าจะทำสวนเด็กเล่นที่เด็กวีลแชร์เข้าไปเล่นได้เออเราไม่เคยคิดเนาะเพราะเราคิดแต่ว่าทางเดินที่เดินได้ เราไม่ได้เข้าใจจิตใจเขาที่แบบเหมือนกับว่าเขาต้องการสนามเด็กเล่นด้วยซึ่งเออเราก็ปิ๊งมากเลยงั้นประเด็นแรกผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถามว่าการออกแบบไม่ได้ง่ายคือเขาต้องมีผู้เชี่ยวชาญออกแบบนะเขาจะมีเป็นคนอิสราเอลที่ใช้วีลแชร์แล้วก็ เข้าใจจริงๆเลยว่า คนที่ใช้ใช้งานยังไงอ่ะผมว่าประเด็นที่สองคือต้อง เอาให้ตรงใจคนใช้จริงๆถูกไหมไม่ใช่ว่าอย่างเราไปออกแบบ ยากเพราะเราไม่ได้เป็นคนใช้อย่างทันน่าจะได้ใช่ไหมผมว่าอาจจะต้องแต่ทันอาจจะไม่ได้เล่นของของเล่นเหมือนเด็กละก็อาจจะต้องเออ
ก็เล่นบ้างค่ะอาจารย์
เออก็ต้องก็ต้องเนี่ยเพราะว่าถ้าถูกใจก็ต้องต้องทำให้ถูกด้วย เพราะว่าหลายครั้งเลยที่กทมทำแต่ไม่เข้าใจคนใช้สุดท้ายก็ทิ้งเปล่าถูกไหม อันที่สามถ้าเราจริงแล้วถ้าเราไม่รู้น้องทำลึกแค่ไหนอาจจะลงไปลึกถึงข้อมูลละเอียดด้วยเช่นว่าเอาถามว่าเด็กวีลแชร์ ในกรุงเทพมีกี่คน เมื่อเราลงไปลึกถึงละเอียดละเอียดเนี้ยเราจะอาจจะเข้าใจปัญหาได้ลึกขึ้นแล้วก็เด็กวีลแชร์ไปโรงเรียนที่ไหน แล้วก็กระจายอยู่ที่เขตอย่างไรเพราะถ้าเกิดเราเราไปอีก step หนึ่ง คือเรารู้ละเอียดถึงว่าข้อมูลด้วยถูกไหม อาจจะลงพิกัดเลยว่าตรงจุดไหนที่มีเด็กวีลแชร์เยอะไปโรงเรียนไหนก็ทำให้เราหาจุดที่เริ่มโครงการได้ดีเพราะสุดท้ายถ้าเกิดมันยิ่งอยู่ใกล้ คนที่ต้องการใช้มันยิ่งง่ายขึ้นสำหรับอันแรกนะก็ฝากขอบคุณมากผมว่าดีฮะแล้วก็ต้องคิดให้แบบอย่างนี้แหละแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันใช้ มันใช้ ถามความเห็นยากเพราะว่าอย่างพวกเราที่วีลแชร์อย่างทันเนี่ยถือว่าเป็นคนส่วนน้อยถูกไหมแบบไม่ได้เยอะมันถ้าเกิดเราใช้แบบหลักการเราไปถามคนถ้าเราไม่คิดเกิน เราก็จะไม่คิดถึงคนที่ไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วสังคมที่จะไปได้คือต้องทุกคนต้องไปด้วยกันได้ มันก็เป็นหน้าที่เราต้องคิดเผื่อ เพื่อนเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วัฒนธรรมครับว่าดูเรื่องลานกีฬาอยู่แล้วเรากำลังทำลานกีฬานำร่องเดี๋ยวจะเอาไป เอ่อจะขออนุญาตไปร่วมมือกับกลุ่มเลโกแล้วก็ทำงานร่วมกันมี prototype ร่วมกันต่อไปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ
นะครับโดยทีมเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับของทีมเทโกเนาะที่จะทางกทมนะครับโดยสำนักวัฒนธรรมจะเป็น
และปุ้มจาก The Young Vision นะคะ ก็อย่างที่คุณเอธเนศพูดไป วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง เอส ที ไอ Test Kit for All ตรวจฟรีที่บ้าน หรือนโยบายที่ต้องการผลักดันให้การตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ฟรีที่บ้านค่ะ ทีนี้มาทำความรู้จักพวกเรากันก่อน พวกเรา The Young Vision นะคะ พวกเราเนี่ยรวมตัวกันเพื่อจัดทำพอดแคสต์แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์สดใหม่ก่อนจะพัฒนามาทำคอนเทนต์ออนไลน์ทำไมการตรวจฟรีที่บ้านถึงถึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อย่างแรกก็คือระบบการศึกษา บุคลากรที่ให้การศึกษาเนี่ยเข้าใจในความละเอียดอ่อนเรื่องเพศ ซึ่งนี่นำไปสู่ทัศนคติของสังคมที่ปิดกั้นเรื่องเพศ ความเชื่อและค่านิยมที่ขัดกับความเชื่อด้านความหลากหลายและความเท่าเทียมค่ะ ซึ่งนี่นำไปสู่โครงสร้างระบบสาธารณสุข เรามาดูวงจรกัน เมื่อทัศนคติในสังคมไทยเนี่ยมองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ต่ำ
เริ่มที่การสร้างเครือข่ายค่ะ แล้วก็แจกใบปลิวร่วมกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆนะคะ รวมถึงลงชื่อสนับสนุนในช่องทาง change dot org ค่ะ ตอนนี้เราได้รับกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชื่อเลยนะคะวิดีโอทำพอดแคสต์ทำอินโฟกราฟิก มีกิจกรรมชวนถือป้ายนะคะ แล้วก็มี reach มีไลฟ์ด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับยอด reach ค่อนข้างเยอะเลยถึงสามทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ได้รับคำปรึกษาต่างๆ ได้ฟรี ฟรีนะคะ ย้ำเลยฟรีนะยาวของเราคือการที่ ลดสถิติการส่งต่อและรับเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
มันก็มีจุดที่เราจะต้องถอดบทเรียนและเรียนรู้อยู่ สองสามเรื่องนะครับ หลักการของก่อนเรื่องของ ในปัจจุบันเนี่ยหนึ่งต้อง safe sex ก่อน อันนี้ยังเป็นจุดอ่อนที่สำคัญเรื่องของการใช้ condom use ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการใช้ condom use ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแก้ต้องแก้ที่ปัญหาก่อนครับ ถ้าพวกเราใช้ condom ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะลดปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เราจะได้ไม่เป็นโรค ทีนี้พอมาเป็นโรคแล้วมันก็มีประเด็นที่ถึงการเข้าถึงบริการนะครับ พี่ก็ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นเมืองใหญ่เนาะ จริงๆเราก็มีเยอะนะ แต่มันอาจจะไม่พอนะครับ งั้นสิ่งที่เราทำก็คือการส่งต่อซึ่งกันและกันในหมู่ของรักษาแบบเป็นเรียกว่า friendly user friendly clinic นะครับ ให้น้องๆ ให้ผู้ที่มีเนี่ยอยู่ตามศูนย์ที่เขารับโปรเจกต์ไปทำเขาบอกว่ามีดาบสองคมนะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมให้ดีทั้งเรื่องของการมี มีมีเรียกว่า counselor พี่ว่าเด็กเราเนี่ย น้องๆนักเรียนเราเนี่ยก็มีองค์ความรู้มากขึ้น แต่ว่าไปไม่ทันกับระบบ นะครับ กับระบบของของของนั่นบางทีเราเราอาจจะมีความรู้แต่เราวิทยาศาสตร์พี่ก็เรียก health literacy
ให้คำปรึกษา แล้วก็ดูแลหลังการให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นตรวจเจอหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะมีบริการส่งต่อหรือว่าเขาเรียกว่านำพาเข้าสู่การรักษาและการติดตามอย่างต่อเนื่องเนาะในทำงานร่วมกับทีมน้องๆ เรื่องของการสร้างเครือข่ายในการ กระจายคอนดอมเรื่องการใช้ถุงหลอดทางเพศสัมพันธ์เนี่ยคือเราก็ได้รับการอบรมเนาะจากกระทรวงมีการรับ
แล้วเวทีตรงนี้ค่ะต้องต้องถือว่า ขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมกทมที่จัดตั้งแล้วก็ให้น้องๆได้มีโอกาสได้มานำเสนอความคิดแบบนี้นะคะ เรื่องของการตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำหน้ามากๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนกทมค่ะถือว่าเป็นเมืองใหญ่ตามเหตุผลที่น้องๆเสนอเนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดที่ คิดว่าล้ำหน้ามากแล้วก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่กทมเราอะค่ะควรจะทำเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่นๆเมืองใหญ่อื่นๆด้วยซ้ำกันกับทางฝั่งของทางทีมอาจารย์สุนทรหรือว่าทางทางทีมเราที่ทำงานด้านด้าน เอช ไอ วี หรือว่าด้านสังคมที่ทำงานด้าน เอช ไอ วี ในในชุมชนมีคลินิกในชุมชนเขาตั้งคลินิกเขาตั้งอยู่ที่เขตบางกะ
นะสาม step พวกเราก็ฝากน้องๆนะสมมติว่าจะทำ strategy เรื่องอะไรก็สามขั้นตอนขั้นขั้นตอนแรกเลยว่า what's going on เกิดอะไรขึ้นปัจจุบันเนี่ยปัญหาคืออะไรเกิดอะไรขึ้น ซึ่งน้องก็ทำกราฟอะไรมาดีนะรายละเอียดโรคมีอายุอย่างเงี้ยอันนั้นคือ what's going on อันที่สองก็คือต้องมี guiding policy ก่อนว่า what's going on แล้วเนี่ยนโยบายหลักๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดนะมีอะไรบ้าง เช่นอย่างเงี้ยเรื่องตรวจ test ให้ตรวจที่บ้านได้ เรื่องการศึกษา เรื่องการให้คำ ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยการศึกษาการปรึกษาเรื่องการ test มันก็ต้องมี guiding policy ดังนั้นอันที่สามคือต้องมี action plan ถูกป่ะงั้น strategy ที่ไม่มี action plan เนี่ยไม่ work ก็นี่ก็มี action plan ว่าให้เด็ก register ส่งมามี test ถูกไหม แต่นั้นผมว่าอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็แต่สำหรับกทมเองเนี่ยอย่างคุณหมอสุนทรเนี่ยเราทำอันเดียวไม่ได้ หน้าที่เราเนี่ยต้องทำ coherent action plan คือ action plan หลาย ๆ เรื่องที่สอดคล้องกันงั้นเรื่องปัญหาเรื่องนี้ vision อันนี้ไม่สามารถแก้ด้วยเรื่องเดียวคือไม่สามารถแก้เรื่อง test self test อย่างเดียว ต้องแก้เรื่อง education เรื่อง safe sex เรื่องถุงยางอนามัย มันต้องมิติทั้งหมดทั้งที่น้องทำมาดีคือผมเห็นกระบวนการคิด ก็ต้องฝากพวกเราเป็นตัวอย่างนะ What's going on อะไรเกิดเกิดอะไรขึ้น ต้องมีข้อมูลชัดเจน แล้วก็ guiding policy คืออะไร แล้วก็ coherent action plan action plan ที่มีความต่อเนื่องกัน นั้นหน้าที่กทมต้องไปทำต่อคือ เราต้องทำ coherent action plan เพราะของน้องนี่เป็นหนึ่งใน plan ก็ รายละเอียดต้องไปถามคุณหมอ ผมก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่นะก็อย่างที่บอกไปว่ามันถูกกฎหมายมันผ่านอย.อะไรอย่างนี้นะไม่รู้ หรือว่าการคลินิกที่เข้าไปได้ เข้าถึงง่ายการให้คำปรึกษาต่างๆนั้น เราต้องดู action plan ให้ครบผมว่าก็ขอบคุณมากนะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีผมว่า อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ให้พวกเราได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ ผมว่าเราเจอปัญหาที่แท้จริงไงเราเข้าใจปัญหาครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แชร์เพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ในส่วนของสำนักการแพทย์เรายังมีโรงพยาบาลที่ดูแล ในในส่วนของโรค เอช ไอ วี เนี่ยเราทำงานกันมานานแล้วต้องบอกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่ดำเนินการในเรื่องของ เอช ไอ วี มีคลินิก เอช ไอ วี นอกจากนี้ยังมีคลินิกวัยรุ่นนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ คลินิก เอส ที ไอ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าเองนะคะ คลินิกสุขภาพเพศหลากหลายหรือ บี เค เค Pride Clinic
แชร์ข้อมูลเร็วๆก่อนในเบื้องต้นก็คือว่าก่อนอื่นขอชื่นชมทั้งสามทีมมากๆนะคะน้องๆคิดว่าเป็นมิติใหม่เนาะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับกทมที่สามารถเปิดการประชุมครั้งแรกได้เนาะเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งเวลาเราทำเรื่องการมีส่วนร่วมของเยาวชนเนี่ยเราพบว่า ส่วนที่มักจะหล่นหายไปก็คือส่วนที่เสียงของเยาวชนไปถึงผู้กำหนดนโยบายว่าได้รับทราบความก้าวหน้าต่อเนื่องด้วยว่าเสียงของเขาไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะเข้าใจว่าจากนี้ก็จะมีการทำงานเนาะแต่ว่าทำยังไงให้เขาทราบเพื่อที่จะ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่ทำยังไงให้
มีความประทับใจมากครับที่ได้แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ได้แบบนำเสนอนโยบายใหม่ๆแต่ว่าผมจะได้นำเสนอนโยบายในครั้งหน้าก็คือครั้งที่สองเพราะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลสภาเมืองคนรุ่นใหม่ครับทำให้ผมได้รู้ปัญหาของกรุงเทพมหานครมากขึ้นแล้วก็ของนโยบายของอาจารย์ชัชชาตินะครับที่แบบมีหลากหลายด้านปรากฏว่ามันอาจจะครอบคลุมไปทุกด้านเลยถึงปัญหาเข้าไปใหญ่ๆครับมันยังมีแบบจุดบางอย่างนิดหน่อยที่มัน
สภาเมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในยุคนี้นะครับแต่มีสภาอีกอันหนึ่งซึ่งน้องๆอาจจะไม่รู้ทางพี่ๆองค์กร ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่รู้คือกรุงเทพมหานครเนี่ยทำ สภาคนเมือง นะครับประจำเขตเรามีห้าสิบเขตมีสภา สภาคนเมืองเนี่ยอยู่ทุกเขตนะครับ ตอนนี้ ก็ลองลองซ้อมๆดูว่าจะเกิดไหมแต่ปรากฏว่าก็ออกมาเยอะแล้วสภาที่นี่สภากรุงเทพมหานครคือสภาที่เริ่มคอมเมนต์เยอะเราก็เอาไปแก้ไว้แก้ไขไว้แต่สภาคนเมืองเนี่ยจะประกอบด้วย demographic ของคนในแต่ละกลุ่ม นะครับแล้วก็มีสถานที่ราชการต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็กลุ่มมีห้าสิบคนนะครับแต่ต่ำๆห้าสิบคนตอนนี้ก็หลายแสดงความคิดเห็นในเชิงของรูปธรรมเนี่ยเช่นหมู่บ้านจัดสรร นะครับไม่มี คอนโดมิเนียมไม่มีนะครับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม บางเขตเนี่ยเราได้ผู้ประกอบการรายใหญ่เลย ประเภทระดับรวยประมาณหมื่นล้านเนี่ย มามาเป็นประธานมีหมู่บ้านจัดสรรห้าที่ห้าประธานหมู่บ้านจัดสรรเข้ามาร่วมมีคอนโดมิเนียมเข้ามาร่วมแล้วมีบางมดนี่ยกมาทั้งมหาลัย ที่มหาลัยเลยมหาลัยจะเป็นเจ้าภาพวันที่ยี่สิบสี่ เลยคิดว่าเรื่องของสภาเราเนี่ยกับสภาคนเมืองเนี่ยน่าจะสอดคล้องกันได้ถ้ามีอะไรเนี่ยจะร่วมกันได้และอาจจะแมทช์ก็ได้ว่าสักครั้งหนึ่งเพราะว่าสภาคนเมืองเนี่ยก็ประชุมทุกเดือนนะครับผมอาจจะไปนำเสนอว่าที่เขตใดเขตหนึ่งเนี่ยเอารอสภา เมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าไป present ก็ได้ว่าเด็กเนี่ยคิดยังไง แล้ววันนี้เนี่ยเรามั่นใจเราตั้งใจว่า สภาคนเมืองประจำเขตเนี่ยจะเป็นคนสะท้อนความต้องการ
ผู้ชมที่อยู่ทางไลฟ์ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นเราขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอกล่าวคำอำลาอย่างเป็นทางการนะครับเนาะก่อนที่